แต่กระทั่งเพจกองทัพภาคที่สองนะครับได้มีการโพสต์ความคืบหน้าในกรณีของทนายอ่าขออภัยครับทหารช่างชพันหกนะครับพบสนามทุ่นระเบิดใหม่หลายร้อยลูกนะครับในช่องบกทหารไทยเองก็เร่งเก็บกู้ระบุว่าหน่วยทหารช่างชพันหกกองกำลังสุรนารีเข้าปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ของช่องบกหลังการถอนกำลังของทหารกัมพูชาซึ่งก็มีรายงานว่ามีการลอบวางทุ่นระเบิดใหม่นะครับหลายสนามนับร้อยกว่าลูกบริเวณหลังแนวต้นพญาสัตตบันนะครับเบื้องต้นเองหน่วยเก็บกู้กับพบรูปแบบการวางระเบิดที่มีทั้งแบบสกัดกั้นเส้นทางเขื่อนพ่นและก็แบบคลัสเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นอาวุธอันตรายที่สามารถฆ่าชีวิตและก็สร้างความเสียหายรุนแรงในวงกว้างได้เหตุให้การเข้าปฏิบัติงานต้องดำเนินโดยความระมัดระวังสูงสุดทุ่นระเบิดที่พบนะครับบนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็คือทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง นะครับเคยถือใส่ในสมัยของเขมรแดงนะครับประมาณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจนถึงปีสองอ่าจนถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าอ่าขออภัยครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจนฮอดหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าปัจจุบันไทยและกัมพูชาก็ได้มีการลงนามและก็ให้สัญญาบัตรนะครับในอนุสัญญาออสตาวานะครับห้ามใส่และก็สะสมผลิตโอนและก็ทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครับ